ครับสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผม Johnny x ครับผม EP นี้เป็น EP ที่ 4 นะครับผมของเกมปู่บ้าซ่าพลังบ้าทัวร์นะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม นะจ๊ะ EP ที่ 4 จ้ะและตอนท้ายคลิปนะครับผมจะสอนวิธีการ ตัดต่อโดยแบบใช้ในโทรศัพท์ ดูซิว่าผมใช้แอปไหน อยากรู้แล้วใช่ไหมก็ไปดู ในการเล่าเรื่องของผมก่อนนะครับ
เควิน คุณจะทำอะไรเควินผม มาแล้วฮีโร่ตัวจริง ปู โอเคสวย โอเคสวยปู เอ้ย มันต้องหาก้อนหินแล้วเอาก้อนหินมาวางไว้ตอนนั้นเดี๋ยวปู่จะขึ้นไปด้านบนเองเข้าใจปะนะ เอามันจะเข้าใจจ้า มันจะเข้าใจจ้า อึ๊บ โอเคก้อนหินวางอึ๊บโอเคดี ปู ปู อย่าเพิ่งหลับปู่ผมมันปู่ผมจะหลับนะ อึ๊บ โอเคสวยปู่ มาแล้วมาแล้ว เรียกลุงน้องไหมสองตัว ปั้ง อึบ โอ้ อึบ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว เอาหยิบผิด โอเคสวย ปู อย่าเพิ่งงง ปูผมอย่าเพิ่งงงเอาขึ้นไปปู โชว์สเต็ปให้เด็กมันเห็นนี่โชว์สเต็ปให้เด็กมันเห็น จัดมาสาม ดูซิว่าปู่จะไหวไหม สามคากับบยันนี่ทีเดียวเลยเป็นไงล่ะ โอเค ปู มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบนผมต้องโดดไปเอาให้ปู่อึ๊บโอเคสวยปู่ผมค่อยๆมาแล้วโอ๊ย โอ๊ยสถานการณ์รุนแรง ปู่สถานการณ์รุนแรง สถานการณ์รุนแรง สวยงาม โอเคดี เชฟเปาเชฟปะปะน่ารักนะพี่เป็นไงละจัดไปหนึ่งช็อต ลองให้ฟ้องแม่ไปเลย เอ๊ะเควินคุณกลับมาแล้ว ประมาณนี้ นะจ๊ะ โอเค ด่านที่8ว้าว เล่นกันอย่างสนุกสนาน คุณปู่ครับให้เควินตามไปได้ไหม ขอร้อง ขอร้องละ
We need to protect Kevin from those dogs.
ถ้าเกิดให้เควินตามมาเดี๋ยวหมามันก็ตามมาอีกมันไม่เกี่ยวหรอกคุณปู่
Tiny mole.
<laughs> เอาช็อกโกแลตทิ้งเอาไว้
Can you believe this kid, Ellie?
โอเคให้มันตามมาก็ได้ เหมือนเควินมันไปไหนไม่รู้นะทุกคน โอเค ไป let's go โอเค อ้าวลงมาถึงพื้นละ
That was fun, Mr. Fredricksen.
Glad you enjoyed it, kid.
โอ้มันคืออะไรเนี่ ยมัน
Hey, did you
มีอะไรอยู่ในนี้
fog?
อันนี้น่าจะเป็นรังเควินนะเนี่
Yeah.
ย
We better look around before trying to head through with the house.
yes เดี๋ยว เรา มัดเชือกไว้ บนนี้ก่อนแล้วกัน
Let's tie her up and go have a look over there.
โอเค ด่านที่9แล้ว เดี๋ยวผมจะเล่นสัก10ด่านนะทุกคน
I can smell you, but I cannot see you.
มัดเชือกไว้ตรงนี้มันก็คงไม่ลอยไปไหน หรอก
Did you hear that, Russell?
เอ๊ะเราได้ยินเสียงอะไรอะ
I think it's coming from over there.
Where are you คุณเป็นไง มั่ง
You're right. Come on.
ตามมาสิโอเคเหมือนเขาจะตามเสียง อะไรไปสักเสียงนึงนะผมก็ไม่รู้นะครับผมว่ามันคือเสียงอะไรนะ โอเค อึ๊บ อึ๊บโอเค โอเคให้เควินมันดันอันนี้ให้นะ yes เอา yes เลย โบ โดดได้ป่ะโอเค มาถึงนี้ละ ได้ยินเสียงอีกแก้ว
Voice again.
เสียงมาทางนั้น
Think I see somebody.
มันคืออะไรอ่ะ
Let's go see.
แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ โอเคเข้าไปละ เอ้ย
Great.
มันมีหนามพิษอยู่
No way we
เราจะไปยังไงได้ล่ะเขาเนี่ย
this.
เฮ้คุณปูดูนั่นสิ
Maybe that'll help us, Mr.
เห็นไหม เราก็แค่ไปดันลังมันลงมา โอเค นะจ๊ะ ไปดันลังนะจ๊ะ คุณปูโอเคปูนำทีมปูผมนำทีม
A wilderness explorer is always ready.
ปู ปู่ผมไปทุบอะไรเล่นก่อน บอกยามว่างยามว่างปู่ โอเคปู่เกาะมา โอเคผมให้ปู่ผมไปก่อนนะ ผมให้ปู่ผมไปก่อนนะแล้วผมก็ตามนี่ไง ปู่ มา โอเค ปู่ผมบอกตามแผนอันเนี้ยได้ชัวร์ โอ้โหเจ๋งมากเลยปู่ Let's go Let's go โดดที่ปู่อะไร โอเคเดี๋ยวผมเอาอันนี้ก่อนนะ เอาเห็ดก่อน โอเคเต็มเปียก มา แล้ว เราต้องตั้งใจนะปับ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  โอเคสวยเอ๊ะโอเคปู ดี มาดีนะทุกคน อุ้ยอุ้ย อุ้ยสเต็ปมาสเต็ปมาปัญญาเกิดอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคสายเกมสายเกมดูเอาไว้อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยดูปู่บ้าท่าพลังอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วโอ้โหปู่นี่โคตรเฟี้ยวว่ะ ปู่นี่โคตรเฟี้ยวว่ะอย่านะอย่านะปู่ ใจเย็นโอเค โอเคปู่ได้ชัวร์ได้ชัวร์เป็นไงแล้ว โอ้โหปู่ผมขึ้นได้แล้วใจแทบหาย ขอบใจมากไอ้หนุ่ม โอ้โหไปแล้ว ปู่ตามหนุ่มมา โอ้ ไหนๆก็ไหนๆละขอกินหน่อย น่าจะโดดมาได้ได้ละ ทำไมชักช้าลีลาน่าจะโดดมาได้แล้วล่ะ ปู่มา ช่วยกันดัน มาอย่าช้าปู่ช่วยผมดันแล้ว <laughs> ปู่ผม โอ้โหโอ้ทางนี้ เอามาปู่ เอามาดัน1 2 3อึ๊บ สวย อึ๊บ ดัน ดัน ดันมันไปข้างหน้า แล้วโซ่ช่วยดันแล้วอึ๊บ โอ้ย โอ้ย โอ้โหคนภาคนี้เหนื่อยแทน โอเคสวยปู ได้แล้ว ตรงนั้นมันมีเมนอยู่แล้วเราจะไปยังไง มีงู มีงู งูมันเลื้อยเข้ารูงูมันเลื้อยเข้ารูแต่เราไม่เลื้อยไม่ใช่มาว่ายน้ำเล่นนะเนี่ยโอเค ผมต้องเปิดหลังหนูนะ ก่อนจะมาเปิดหลังหนูขอเปิดอันนี้ก่อน เอิบไป อีกหนึ่งเอิบ เอิบโอเคสวย โอเค ไปปู อย่างนั้นนั่นแหละโอเคสวย ดันไป ปู่ผมไม่เข้าใจร้อนเลย ปู่ช้าจังเลยเร็วๆหน่อยสิ รู้ว่าปู่ช้า ปู่ก็พยายามเพื่อแกนี่แหละ โอเคเดี๋ยวผมเอาก่อน อัปเดตก่อน อัปเดตตัวเองเสมอ ว่าเธอบอกมาอัปเดตตัวเองเสมอ โอเคสวย โอเคเปิดกรงให้แล้วปู่ โอเค ปู่จัดการ ดี ไปปู่ต่อ ไม่ต้องรอแล้ว อะไรเนี่ยทางนี้เหรอ <laughs> Assess เอ้า มันคือหมาเหรอใช่มันเป็นหมา น่ารักมากเลย เออ sit down นั่งลงโอ้มันนั่งลงได้ด้วยเช็คขอมือโอ้โห speak มันพูดได้เหรอ yes เฮ้ยหมาพูดได้ My name is Dog มันชื่อ Dog โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายครับ โอเคนะครับผมเราก็ที่บอกตามสัญญาไว้นะครับผมทุกคนนะ การตัดต่อของผมนะในโทรศัพท์นะครับผม เห็นปะกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมเห็นปะ วันนี้ก็พบกับ johnny x เห็นไหม เห็นไหม ถ้าเกิดเราแบบขยันจริงๆนะทุกคน ก็จะตัดต่อแบบปุ๊บ แบบว่า คือแบบให้มันเขย่าได้